สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาต่อกันวันที่ 27 ของช่วงซัมเมอร์นะคะ แล้วก็ วันนี้มีกิจกรรม ทำความสะอาดชายทะเลนะเดี๋ยวแต่ว่าเราจะยังไม่เข้าไปร่วม เราจะไปทำธุระของเราก่อน ดูซิไหนวันนี้มีอะไรโตบ้าง พริกโตแล้ว เดี๋ยวดูซิ ขอเก็บเกี่ยวพริกก่อนนะ มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วนะ มีแค่นี้นะนอกนั้นยังไม่โต เดี๋ยวเรารดน้ำก่อน เดี๋ยวเราไปดูว่า เราเป็ดเราไก่เรามีอะไรให้เราเก็บวันนี้ อ๋อหญ้าหมดเลยเหรอ เดี๋ยวหญ้าให้น้องก่อนนะ เรียกน้องออกมาข้างนอกได้นี่นาลืมเลย มาครับออกมา เดี๋ยวเข้าไปเติมหญ้าให้นะน้อนๆ เอ้า น้องมีไข่ โอเค มาแล้ว น้องโดดเดี่ยวเดียวดายเรา น่ารักจังเลยเดี๋ยวดูซิ มีอะไรให้หรือเปล่าวันนี้ โอ้ โล่งเลยนะ อันนี้เราวัวนะเรายังไม่ได้เอาอะไรมา โอเคเดี๋ยวสักประมาณ 9 โมงนะ ตอนนี้กี่โมงละ เดี๋ยวประมาณ9 โมงเราจะ ไปหา blacksmith กันนะทุกคนเพื่อที่เราจะเอาของไปตีแล้วก็เราก็จะไปที่แลบด้วยแต่แลบเปิดกี่โมง เอ้าแลบปิดวันนี้ดิ วันนี้ไปแลบไม่ได้ ไม่เป็นไร เก็บครับเก็บให้หมด เดี๋ยวเอา scrap มาทำไอ้นี่ต่อเลยดีกว่าแล้วเราถือหญ้ามาทำไมเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาหญ้ากลับไปคืนน้อง ขยะเอ้ยขยะเราหมดเหรอ ทรงนี้ขยะหมดนะ เหมือนขยะจะหมดครับ มันต้องไปหาเก็บขยะ แต่ตอนลงน้ำเราค่อยเก็บขยะนะ กระจกอันนี้เราคราฟมาทำอะไรนะลืมแล้วอะ <laughs> เราคราฟกระจกมาทำอะไร เหมือนจะตั้งเมสันจาปะ เกี่ยวหญ้าตรงนี้ออกก่อน ตรงนี้เราจะทำเป็นโรงงานเลยนะ เกี่ยวออกเกี่ยวหญ้าออก ตั้งเมสันจา ขายเลยขายเลย เอาหญ้าไปคืนน้องเลยดีกว่าเดี๋ยวลืม โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรา คราฟไอ้นี่ก่อนนะ เอาของเข้าคราฟ อันนี้ก่อนดีกว่า แก้วมังกร อ๋อได้แค่2อัน อ๋อใช่เรามี2ลูกนี่หว่า <laughs> มันจะคราฟมากกว่านั้นได้ยังไง พริกบลูเบอร์รี่ วิ่งเรามีเมลอนลูกหนึ่งออกจะเป็นเศษนี่ เฮ้ย9 โมงแล้วเดี๋ยวเราไปนี่เลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาลงเหมืองนะ เดี๋ยวไปทุบ กิจกรรมเริ่มกี่โมงเอ่ย กิจกรรมเริ่ม9 โมงถึงบ่าย 2นะ สักประมาณใกล้บ่าย 2เดี๋ยวเราค่อยไปแล้วกัน ร้านแซมสมิธ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราลองเอานี้มาทุบร้านคุณแซมสมิธก่อนนะ ไม่ใช่แซมสมิธดิร้าน blacksmith แล้วเราก็จะมาเอาขวานเราด้วยเราอัพขวานไว้ได้หรือยัง ได้แล้ว อุ้ยลืมเอาไอ้นี่มาอัพต่อ นี่เดี๋ยวนี้เอาไปบริจาค นี่แต่ว่าวันนี้แลบไม่เปิดนะฟอสซิลนั่นเราต้องเอาไปแกะที่แลบใช่ไหมยังไม่เคยลองเอาไปเหมือนกันแต่ว่าวันนี้แลบไม่เปิดสงสัยต้องไปวันหลัง ไปเอาของมาอัพดีกว่า กลับบ้านเรา เรา pickaxe ไปอัพดีกว่า pickaxe ใช้อะไรอัพบ้างนะ อันนี้ของที่ต้องเอาไปบริจาคนะ อันนี้เก็บไว้นี่ก่อน นอกนั้นต้องไปเอาไปบริจาค โอเค ใช้ น่าจะใช้หิน จำไม่ได้แล้วใช้อะไรบ้างใช้ไม้ ไม่รู้ว่าใช้ bronze bar หรือใช้ silver bar จำไม่ได้ละ ไป เอา pickaxe มาอัพครับ คุณ blacksmith ขอครั้งนี้ใช้บอนก่อนโอเค อัพเลย เฮ้ยเดี๋ยวรวบรวมโอ้โหเรากะจะไปลงเหมือง <laughs> กะจะไปลงเหมืองตอนเช้าก่อนให้เอาไปแอปไปอัพ <laughs> ไม่ทันละไม่เป็นไร ไปบริจาค เดี๋ยวรอ น่าจะ2 วันไหมได้เมื่อกี้ไม่ได้อ่านด้วย Donate โอ้ pumpkin ได้เมล็ดฟักทองมา โอ้ ไอยอันนี้น้องทาโก้นี่ก็มา <laughs> ทาโก้กำลังยุ่งโอเคน้องทาโก้นี่ก็มาออกกำลังกายกับเขาด้วยเหรอ ยืดเส้นยืดสายนะ วิ่งกลับดีกว่าเรา ออกกำลังกายบ้าง เรา donate ไปแล้วนี่นางั้นก็ขายได้ปะ เหมือนจะขายได้นะ ใช้อัปเดตอะไรได้หรือเปล่า ไม่รู้ขายไปก่อนแล้วกัน นี่เราก็ donate ไปแล้วเหรอ ก็ donate ไปแล้ว ลองขายไปด้วย ไม่รู้ว่าใช้อัพอะไรได้หรือเปล่าแต่ว่าขายไปก่อน <laughs> ขายไปแล้ว ไปลงน้ำกันดีกว่าไหนๆก็ ไม่สามารถลงเหมืองได้แล้วเพราะว่าเราไม่มีอะไรเลยตอนนี้ เดี๋ยวเอาระเบิดนี้ไปใช้ลองไปใช้ใต้น้ำดูด้วย นี่เราไปซื้อวัวกันดีกว่า นี่เดี๋ยวเรายังไม่ได้ทำฟาร์มวัวเลยเราว่าเราจะเคลียร์ใช่ไหม ต้องไปเคลียร์ไอ้ไม้ตรงนั้นก่อน นี่ เอ้า ยังไม่ได้อีกเหรอ ไม่ล้อมได้ไหมไม่ล้อมคอกได้ปะวัวไม่น่าหายปะ <laughs> เดี๋ยวซื้อวัวมาเลย อ่ะ ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปลงน้ำซื้อวัวก่อน ซื้อวัวครับอ้าวเอ้าร้านปิดวันเสาร์ โอ้วันนี้ไม่มีอะไรให้ทำเลย <laughs> กิจกรรมนี่เปิดถึงแค่บ่าย 2ใช่ไหม เรายังไม่ได้ทำตู้อบเลยนะตู้อบทำยังไง ลืมละ ใช้ Silver Cape Essence นะแล้วก็ใช้ Scrap ด้วย แต่ Scrap เราใช้คราฟกระจกหมดแล้ว เราต้องไปหาขยะ เพื่อมาทำ Scrap งั้นเราก็เอา Cape Essence ก่อน Cape Essence ทำยังไง ใช้10 เคปนะแล้วก็ ใช้กระจกกับ สาหร่าย กระจกมีนิดเดียวเองอะ Silver bar ด้วย วิอ๋อไอ้เกลือทะเลนี่ใช้คราฟวันนี้เหรอเนี่ย <laughs> แล้วเราก็ขายทิ้งไปหมดเลยเดี๋ยวต้องลงไปเก็บ แล้วก็ต้องเอามาทำ scrap ด้วยแล้วก็ silver bar น่าจะมีอยู่นะ ทำ silver bar ไว้ด้วย ไม่น่าได้ลงน้ำแล้วปะวันเนี้ย แล้วเราของไป offer ก่อน นี่ขอไป offer ก่อน ไข่ดาว offer ไปเลย ลงน้ำสักนิดทันไหมเนี่ย แต่น่าจะเปิดเสาไม่ได้นะแต่ว่า น่าจะพอไปเก็บขยะมาได้อยู่ ตอนนี้เราไม่มีขยะเลย แค่นี้บริจาคไปหมดละ นี้ก็เก็บไว้ได้เลยปะ อันนี้ยังไม่ได้ offer นะเพราะว่ายังไม่ถึง ลงน้ำนิดนึงแล้วกัน พอดีเลยก็ขึ้นมาจากน้ำเสร็จก็ร่วมกิจกรรมพอดี ลงมาตีขยะตีสาหร่ายสักแป๊บนะเพื่อไม่ให้มันเสียเวลาแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าร่วมกิจกรรมกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้บ่าย 10 นาทีแล้วนี่ไงเกลือทะเลเก็บไปด้วยต้องใช้นะ เก็บขยะก่อน ไม่บ่าย 2แล้วเราไปเลย <laughs> ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เพิ่งลงมาเอง อะไรอย่างนั้นได้ขยะมานิดนึงก็ยังดี ไหนไหนไหนกิจกรรมตรงไหน ฮะ ปิดได้ยังไง บ่าย 2พอดีเด้ ไม่ ไม่นะ <laughs> แต่ว่าวันนี้เราอดแล้วเหรอ ก็บ่าย 2อ่ะเมื่อกี้ขึ้นมามัน <laughs> บ่าย 50 ลงน้ำต่อก็ได้ โอ้เทศกาลอะไรก็ไม่เข้าร่วมสักอย่างทำไมเราถึงเป็นคนที่ไม่มีส่วนร่วมกับสังคมแบบนี้ ครั้งนั้นเทศกาลสัตว์เลี้ยงก็เลี้ยงสัตว์ไม่ทัน แต่อย่างน้อยครั้งนั้นก็ได้เข้าไปเป็นผู้ชมนะครั้งนี้เราไม่ได้แม้แต่จะเข้าเลยโหแล้วเราต้องรอตั้งปีหน้า เฮ้ยอันนี้ที่เราทำค้างไว้วันนั้นมันเซฟให้แบบนี้เลยเหรอ ดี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  โอ้อดเลยอ่ะ นี่ก็ต้องรอรอบหน้าเลยปะเนี่ยรอปีหน้าเลย จบละ หมดเวลาสนุกแล้วสิ โอ้ คราวหน้าต้องเผื่อเวลา ทำไมมาไกลจังอะเนี่ย มายังเนี่ย โอ้ เปิดฝั่งนี้นะ เก็บขยะก่อน นี่ติดดาวด้วย เฮ้ยอันนี้มันตรงที่เราเดินผ่านลงมาปะ ใช่ เก็บเกลือเก็บเกลือเกลือนี่เราต้องใช้คราฟตู้อบ โอ้ ไหนดูซิรากไม้สีดำจะไปไหน เราน่าจะยังไปไม่ได้นะ วิสวยมาก เก็บเกลือด้วยเก็บเกลือ เหมือนฝั่งนู้นจะมี น้องที่ถูกขังไว้นะเดี๋ยวเราต้องไปช่วย น่าจะต้องเปิดเสานี้ น้องอะไรอ่ะนาคเหรอ แมวน้ำ น่าจะได้จุดหนึ่งนะวันนี้หวังว่า
A few moments later.
น่าจะเปิดเสาตรงนี้มันจะอยู่ตรงไหนนะ6 โมงแล้วอะขอเสาหนึ่งก็ยังดี ขอร้องละ แค่เทศกาลก็อดเข้าร่วมละ ลงมาข้างล่างยังไม่ได้อะไรอีกเหรอ
One eternity later.
เหมือนจะไม่ได้อะไรจริงๆนะวันนี้ โอ้ my god ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ที่ไม่ให้เสียเปล่า เสาตรงไหนเนี่ย เสาตรงนี้เหรออ๋ออันนี้เสาตรงนี้ เฮ้ย เราเจอ <laughs> แล้วมันอยู่ตรงไอ้นี่พอดีเลย เอ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ออก มีสองเสา สองเสา วันนี้ไม่เสียเปล่าแล้ว โอ้นี่เปิดทางตรงนี้ น้องนี้เปิดด้วยไหมเนี่ย เปิดน้องด้วย เอ้า ของเต็ม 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 ทิ้ง หินแล้วกัน วากาเมะเหรอ โอ้ ได้สาหร่ายวากาเมะนะ ขอบคุณนะ เต้า แล้วก็ฝั่งนู้นเหมือนเมื่อกี้จะเห็นฝั่งนู้นเปิด แต่ดึกแล้วนะ เดี๋ยวครั้งหน้าแล้วกัน เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาฝั่งนี้ ออกเลย ไม่ได้เข้าร่วมเทศกาลไม่เป็นไรนะ วันนี้ได้2เสาสบายใจละ อย่างน้อยก็ได้การได้งาน หาเดินเล่นกันดีกว่า เอาของไปเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวมาเดินเล่นริมทะเล offer กับ donate หมดแล้วนะ ก็ขายเลย เฮ้ย เมื่อกี้ลืมใช้ระเบิด เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเอาไป ไปเดินเล่นกันดีกว่า เราได้ขยะมา เดี๋ยวขยะทำสแครปไว้ อ้าว ไม่ใช่ถังนี้เหรอ อ๋อ ทางนู้น ผิดถัง ผิดถัง เฮ้ยอันนี้ได้อย่างละหนึ่งแล้วนะ ขายไปเลย มีอะไรบ้างนะที่เราไอ้นั่นไว้ เมลอนเราไอ้นี่หรือยัง มะเฟือง อันนี้แก้วมังกรเหรอแก้วมังกรเราไอ้นี่แล้วอะ อ๋อนี่เงาะ พริก เดี๋ยวเล่นชายทะเลสักนิดดีกว่า เฮ้ยเราน่าจะ <laughs> เหมือนเราจะเดินเล่นชายหาดไม่ได้นะวันนี้ เพราะเราไม่มาเข้าร่วมกิจกรรมอ่ะเขาดักเราทุกทางเลยอ่ะ <laughs> 5 ทุ่มแล้วด้วย สงสัยวันนี้ต้องนอนไว ในเมื่อเราทำอะไรไม่ได้เราก็ หานอนดีกว่าเหรอเฮ้ย จะเที่ยงคืนละ ไปนอนดีกว่า วันนี้นอนก่อนเที่ยงคืนนะ พรุ่งนี้ อู้พรุ่งนี้วันเกิดคุณยูรินะ อุ้ยโอ้โหเลทแล้วนอน ก็สาว่าจะนอนก่อนเที่ยงคืนสักหน่อย โอ้มายองเนส 2,800เหรอ dragon fruit ได้115นะเงาะได้125มะเฟืองได้เยอะนะมะเฟืองได้ตั้ง260เนี่ย โอ้เนี่ย melon jam โอ้โหรวย melon jam นี่ก็คือ เยอะสุด โอ้195เหรอ <gasps> ไอ้ปิ่นปักผมนี่500แน่ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาต่อกันในวันที่ 28 ของซัมเมอร์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่วันที่ดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย